Big Destination สัปดาห์นี้ เราขอเสนอผ่อนคลายไปกับการท่องเที่ยวสุดพิเศษในทวีปยุโรปครับ
คิดว่านี่คือตลาดของโปรดของท่านผู้ชมทุกท่าน Borough Market
ที่นี่เรียกว่าสวนสัตว์ชื่อว่าคนีซูฮะ นี่เป็นเรือที่สามารถเลือกได้2วิวฮะดูด้านบนแล้วก็ดูด้านล่าง
ตลาดเก่ากลางกรุง Borough Market ประเทศอังกฤษ ตลาดเก่าแห่งนี้เป็นสถานที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวลอนดอนมานานกว่า 1,000 ปี จนกระทั่งย้ายมาตั้งณสถานที่ในปัจจุบัน และตั้งชื่อว่าตลาดโบโรในช่วงปีคริสตศักราช 1756 ตลาดแห่งนี้ขึ้นชื่อในด้านของการรวบรวมทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาหารจากทั่วประเทศ จนกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวประจำเมืองลอนดอน ที่มักจะมีผู้มาเยี่ยมเยือนมากถึงประมาณ 15 ล้านคนต่อปี และคิดเป็นรายได้มากถึงประมาณ 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
คิดว่านี่คือตลาดของโปรดของท่านผู้ชมทุกท่านเลย
คุณผู้ชมวันนี้เราพาคุณนิรุตพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดเก่าแก่หลายร้อยปีกลางกรุงลอนดอนเลยฮะชื่อตลาดนี่เลยฮะ
ชอบมาก Borough Market
ใช่แล้วครับ ที่นี่เป็นสวรรค์ของนักเดินทางไม่ว่าจะเป็นคนลอนดอนเองก็มาทานนะฮะนักเดินทางนักท่องเที่ยวถ้ามาที่นี่ไม่ควรพลาดครับให้เวลาสักครึ่งวันรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วสายๆมาเดินเล่นอย่างเรามาหาอาหารเที่ยงทานแบบนี้
ครึ่งวันผมก็ไม่พอ ผมต้องอยู่วันหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวจะเชื่อผมที่สิ่งที่ผมพูด
คุณผู้ชมพร้อมไหมคุณนิรุตพร้อมมากพร้อมไหมเชิญครับเชิญครับคุณผู้ชมเชิญครับ
พร้อมมาก อยากมากแล้ว ชีสก็มีขายครับ มีทุกอย่าง
โอ้มีร้านหนึ่งชีสสวยมากเชิญฮะ
สำหรับตลาดโบโลเป็นตลาดที่รวบรวมอาหารจากทั่วประเทศ เพื่อนำมาจำหน่ายให้กับชาวลอนดอน ได้เลือกซื้อเลือกหากันครับ โดยที่นี่จะคึกคักมากที่สุดในช่วงสุดสัปดาห์ โดยการมาเที่ยวที่นี่นั้นอาจจะต้องใช้เวลาประมาณครึ่งวันเลยทีเดียวครับ
Mountain Salami โอ้แต่ละอย่าง
นี่ไงมาสลามี่ก็หันให้ชิม
โอ้น่ากินมากชิมไหม
ชิมไหม ชิมได้
เอาอะไรดีอ่ะนี่อันนี้ดีกว่า
ไปซื้อก็หรือเปล่า ไม่ใช่กอกวาง
ไส้กรอกกวางอันนี้เป็น
อันนี้ไอ้แบล็กนั่นไงโซเรโน
โอ้โหอันนี้ผมชอบ
สำหรับตลาดโบโลนอกจากจะมีวัตถุดิบหลากหลายอย่างที่รวบรวมมาจากทั่วประเทศแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คืออาหารสตรีทฟู้ดนั่นเอง และหนึ่งในอาหารยอดฮิตของตลาดแห่งนี้ ก็คือหอยนางรมสดๆ ซึ่งคุณเอและคุณนิรุตกำลังจะลองชิมกันอยู่นั่นเองครับ
มาแล้วนี่เลยคุณผู้ชมแบรนด์แอน
นี่ครับแพรบแพรบ
โอ้โหมาครบเลย
มาครบ 1ทาบาสโกใส่มา
ใส่ครับ นี่ฮะอาหาร
พอไหม
อีกสักนิดนึงฮะโอ้โหพอแล้วฮะโอ้โหพอใส่แล้วดู
แล้วขายไม่ได้ใส่ไหม
ใส่ครับ
นี่ครับ
เอาแล้วครับ มีการร้องเรียกลูกค้าร้านข้างๆด้วย
ท่านผู้ชมครับ เหมือนหอยตะโกมบ้านเราที่สุราษฎร์ธานีเลย
เย็นมากน่ารับประทานมาก
และเวลาเขาทานต้องทั้งตัวครับตะคุมตะกามเข้าไปนะครับ
พร้อมไหม ชนชนชน ตี เอาแล้วฮะ รอเดี๋ยวมาอีก2ตัว
ไปอย่างนู้นมั่งดีกว่า ว่ามีจีจี
ของวิ่งจริงๆอร่อยมากคุณผู้ชมฮะ สด ยอดเยี่ยม
ตัวละ100 บาท
โดยประมาณยอดเยี่ยมสุดยอด
แม่คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนคุณเอและคุณนิรุตของเรา จะติดใจหอยนางรมของตลาดแห่งนี้กันซะแล้ว แต่ก็ไม่แปลกใจนัก เพราะที่นี่มีร้านหอยนางรมให้ได้เลือกชิมอยู่หลากหลายร้านเลยทีเดียวครับ
นี่ร้านต่อไป อยู่ตรงข้ามกันเลยคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็ขายหอยเหมือนกันแต่คนละแบบไปมาลองดูคุณผู้ชมเชิญครับ
นี่ไง มา
Hi
Hi, hello.
Hello
Lazy Chef.
Lazy Chef.
Nice to meet you, Lazy Chef.
Lazy Chef
Nice to meet you.
Nice to meet you.
We like some oysters?
Yes.
Yes, please. Thai style.
I've got some Thai style oysters.
Yes ทำแบบไทยได้
Please.
Okay.
ด้วยมา
That's
Wow.
It's the money shot.
<laughs>
<laughs> Okay.
โอเคกิน
เฮ้ย
โอ้
Oh.
โห
<laughs>
เฮ้ยแต่นี่รับไม่ได้นะ It's very hot.
It's hot, yeah.
It's hot, so we cannot
Yeah.
swallow it. We cannot swallow it then.
Not straight away.
No, not straight away.
Show to camera this way.
Have a look at this.
โอเค
Wow.
Okay.
โอเคคุณนิรุตหน้าตาดีมาก
Now.
มา
มา
ชนกุ๊กกุกกุ๊กกุก
กุ๊กกุก มาแล้วนะพร้อมคุณผู้ชม โอ้ย
ดูซะก่อน เป็นยังไงลองก่อนไหม ไม่ลองเลยเหรอ ตัดสินใจกินเลยเหรอ
ก็มีถึงเครื่องเทศอินเดียฮะเผ็ด เค็มไม่เปรี้ยวอันนี้ไม่มีเปรี้ยวแล้วก็เป็นรสหวานของหอยฮะ
เอาแต่
ก็อร่อยอีกแบบฮะ
สวนสัตว์ชื่อดัง Knies Kinderzoo สวิตเซอร์แลนด์ Knie Kinderzoo เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1962 ในพื้นที่กว้างขวางถึงประมาณ 6,500 ตารางเมตร เป็นแหล่งรวบรวมสัตว์ป่าหลากหลายชนิดมากถึงประมาณ 300 ตัว และแบ่งแยกออกเป็น 51 สายพันธุ์ เป็นเสมือนสถานที่พักผ่อนที่เหมาะกับการมาเป็นครอบครัวทำให้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว จนทำให้ในปัจจุบันที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามามากถึงประมาณ 800,000 คนต่อปี ซึ่งเป็นการสร้างรายได้มากถึงประมาณ 195 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
ที่นี่เรียกว่าสวนสัตว์ชื่อว่าคนีซูฮะ ออกเสียงยากหน่อยฮะ KNIES คนีซูคอนเซปต์คือคุณพ่อคุณแม่คุณลูกต้องมีความสุขที่นี่เขาใช้คำแบบนี้กับสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้
นี่ เราก็อยากเป็นเด็กนะ
เราก็อยากเป็นเด็กแล้วเราก็
อยากมีความสุขบ้างนะ
ใช่ไหม
ป่ะ
ไปดูที่ว่าข้างในมีอะไรบ้างฮะเชิญฮะ
แม่คุณผู้ชมครับด้วยความตั้งใจของสวนสัตว์แห่งนี้ที่อยากจะให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว จึงทำให้นอกจากจะมีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดให้เราได้ชมกันแล้ว เมื่อเราเดินเข้ามาภายในสวนสัตว์ เราก็จะได้พบกับหลากหลายครอบครัวที่พากันเดินทางมาที่นี่ และทำกิจกรรมร่วมกัน จนเกิดเป็นภาพน่ารักน่ารักและดีต่อใจมากๆเลยทีเดียวครับ
นี่คุณผู้ชมฮะตรงนี้เป็น เรียกอะไรรวมยีราฟอันนี้วัวแดงไหม
ไม่ใช่เป็นตระกูลกระทิงมากกว่า
ใช่ไหมฮะโอ้โหเขาแบบยาวเหยียดเลย
เพราะวัวจะเล็กกว่านี่
โอ้ นี่ที่นี่เขามีสัตว์ที่ตกลูกที่นี่หลายพันทีเดียวเลยนั่นไงเต็มเลยคอนเซปต์เขาอย่างที่บอกครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมีความสุขกับสัตว์
แล้วก็มีลูก เนี่ยทอง
สังเกตดูว่าแต่ละกรงก็จะมีลักษณะการเข้าไป จับตัวจับต้องตัวสัตว์ได้เนื่องสัตว์พวกนี้ฝึกหัดมาอย่างดีฮะไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยวฮะ นี่วันนี้ขึ้นสะพานมานี่เป็นพระเอกของที่นี่เลยนะฮะ
คือ
ช้างเอเชียอย่างที่บ้านเรามีฝั่งแยกฝั่งเรียบร้อยเลยคุณตัวผู้ก็อยู่ข้างหนึ่งคุณตัวเมียก็อยู่ข้างหนึ่งต้องบอกว่าเวลาคุณตัวผู้อารมณ์ไม่ดีก็จะถูกแยกไว้เลย แต่ถ้าอารมณ์ดีก็จะให้อยู่ด้วยกันประมาณนั้นและนี่คือเป็นไฮไลท์ที่ทำให้คนทั่วสวิตเซอร์แลนด์มาดูเจ้านี่ก็คือเจ้าช้างเอเชียที่เรามีกันเยอะแยะนี่นะฮะ นี่เป็นที่เดียวในยุโรปฮะที่เดียวจริงๆในทวีปยุโรปทั้งทวีปที่สามารถให้คนมาขี่ช้างแบบนี้ได้เนื่องจากว่าช้างนี้เป็นช้างที่ถูกฝึกหัดมาค่อนข้างจะคุ้นกับคนแล้วก็เรียกว่าความปลอดภัยเนี่ย 100% เลยทีเดียว
และแน่นอนว่าสวนสัตว์แห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่การเดินชมสัตว์มากมาย เพราะที่นี่ยังมีการแสดงโชว์ความสามารถของสัตว์น้ำอย่างแมวน้ำให้เราได้ชมกันอีกด้วย ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
Und irgendwie ist es immer noch nicht gut, Chef. Etwas fehlt. Genau. Jetzt wir mal probieren, die ganze Sache unter das Maul von der Nase ein bisschen abzutrocknen. Genau, schnuppen. Das unter und über Wasser extrem gut.
นอกจากที่เราจะได้ชมความสามารถของแมวน้ำที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดีแล้วไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดคือการได้มาทำความรู้จักกับเจ้าชีต้าเจ้าแห่งความเร็วซึ่งทางสวนสัตว์ยังเปิดโอกาสให้คุณเอและคุณนิรุตได้ใกล้ชิดกับเสือชีต้าในจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังให้อาหารอีกด้วยครับบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียว
นี่เลยคุณผู้ชมนี่ก็เป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวนี่ไงจะดีเหรอ
จะดีเหรอ
คุณผู้ชม <laughs> นี่เขาคือน้อง ชีต้านะฮะดูน้ำลายยืดเลยเป็นเจ้าความเร็วนะนักล่าเจ้าความเร็วดูหน้าเขาสิฮะเดี๋ยวคงเจ้าหน้าที่คงจะมีการให้อาหารนี่ อ๋อคุณผู้ชมเขาให้อันนี้
อะไร อะไร
นี่
ขอกินหน่อย
นี่
ขอกินหน่อย อุ้ยไม่ไหวเนื้อเราไม่กินเนื้อ
นี่เป็นเนื้อเลยฮะเป็นเนื้อเลยคุณผู้ชมฮะ
อ๋อหิวใช่ไหมลูกฮะ
เอาละ เอาละ yes
เออเออเออเรียกฝั่งนู้นก็เรียก เออ
โอ้เชื่องนะ อุ้ยอุ้ย
เออ
และเอเชียอยู่เซนเตอร์ โอเคอยู่ครบคุณผู้ชม โอเคไป ทำไมนี่ 1 2 3 4 5 โอเคอยู่ครบคุณผู้ชมอยู่ครบฮะผมนึกว่าเขากินไปแล้ว โอ้มันกล้ามากให้แบบเข้าไปในปากเลยโอ้
โอ ดูขออีกขออีกขออีกดูเล็บก็ดิ
้ย โอ้ ดูงำ
นี่
งอไว้อย่างนี้นะฮะ
ไอ้ที่ตัดเล็บก็จะซื้ออันละ2,000มาตัดให้เขาละ
ตัดให้นี่นะฮะ
เออ โอ้
นี่ถือว่าอยู่ได้อยู่ใกล้เสือที่สุดแล้วฮะคุณผู้ชมเนี่ยถือว่าใกล้ชิดกันมากเลย แต่ดูใกล้ๆแบบน่ารักมากนะ
อืม
จริงๆเขาดูน่ารักมากนะไม่ดูน่ากลัวกันเลย
ไม่น่ากลัว
เมืองป้อมปราการริมทะเล Dubrovnik ประเทศโครเอเชีย Dubrovnik เป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ในประเทศโครเอเชียที่มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ 1 ตารางกิโลเมตรแต่มีประชากรหนาแน่นมากถึงประมาณ 41,500 คนเลยทีเดียวที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในช่วงปีคริสตศักราช 1979 ทำให้มักจะมีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนมากกว่า 1.5 ล้านคนต่อปีส่งผลให้ประชากรชาวเมืองมีรายได้เฉลี่ยประมาณปีละ 120,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
สวยที่สุดในยุโรปกล้าพูดคำนี้เลย เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งที่อยู่ปลายแหลมอยู่ภาคใต้ของประเทศนะฮะเป็นเจ้าของอารยธรรมหลังกำแพงนั่น
โอ้โห
นะฮะเมืองนี้ชื่อเมืองว่า
Dubrovnik
คุณผู้ชมฮะเมืองนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายต่อหลายยุคเลยทีเดียวนะฮะตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่ออตโตมันไล่ไปถึงกรีซไล่กลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเยอะแยะต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งกับเวนิสเลยนะทุกหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยอยู่หลังกำแพงนี้หมดเลยฮะคุณผู้ชมฮะดูกำแพงข้างนอกอาจจะดูขรึมๆเก่าๆนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในที่เขาห่ออะไรไว้บ้างครับโครเอเชียกับเมือง
กับเมือง Dubrovnik
Dubrovnik คุณผู้ชมฮะเชิญครับดูบรอฟนิกวันนี้เชิญฮะ
เชิญครับ
Dubrovnik เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากและถูกขนานนามว่าเป็นไข่มุกของทะเลเอเดรียติกเลยทีเดียวและภายในยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในอดีตที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกประทับใจเมื่อได้มาเยี่ยมเยือนอย่างแน่นอน
สวยเลย
นี่เข้ามาในสวนด้านในคุณผู้ชมครับเข้ามาปุ๊บนี่ก็นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยฮะดูความร่ำรวยของเมืองก่อนนะฮะตรงนี้เป็นน้ำพุเวลาปิดเมืองน้ำพุตรงนี้นะฮะก็หล่อเลี้ยงชาวเมืองไว้ทั้งเมืองนะฮะเวลามีสงครามมีอะไรลักษณะนี้
เข้ามาเป็นเมืองเก่าที่สวยมากๆ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขามาตั้งอพยพกันมาตั้งแต่ทางเหนือมาอยู่กันตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 ที่ 7 ก็เริ่มต้นมาค้าขายมาตั้ง seaport ที่นี่
อืม
แล้วก็ร่ำรวยทีเดียวฮะเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นแหล่งที่ เรือต้องเข้ามาพักมาจอดแล้ววิทยาการการค้าเนี่ยเรื่องของการค้าสมบูรณ์มากพ่อค้าก็เก่งพัฒนามาดีมาก
เมื่อเข้ามาในบริเวณตัวเมืองชั้นในเราก็ต้องร้องว้าวกันอีกครั้งจากสภาพอาคารบ้านเรือนยุคกลางที่ยังคงถูกดูแลรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีแถมยังมีกิจกรรมต่างๆและรอยยิ้มของชาวเมืองที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอีกด้วยครับ
ตอนนี้เป็นหอนาฬิกานะครับข้างบนเป็นระฆังนะฮะแล้วก็ มีระฆังเล็กๆร้อยอยู่ข้างๆนาฬิกาข้างล่างนี่เป็นนาฬิกาโรมันนะฮะ X 22ก็เที่ยง15นาที IVXX ก็ 10 12นะฮะเที่ยง15นาที
ถูก ถูก ผมอึ้งกับเขาอะว่าทำไมก็ยังทำงานอยู่ได้อย่างเงี้ยแล้วบอกเป็นภาษาโรมันอะ
นั่นไง เป็นโรมันนะฮะ
เลขโรมัน12แล้วก็ 15
ครับ แล้วก็มีนาฬิกาหน้าปัดอยู่ตรงกลางนะครับนะฮะข้างล่างมีเลขเป็นดิจิทัลแล้วก็ข้างบนเป็น
มาบวกกัน
ระฆัง
แม่คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าเมืองแห่งนี้ยิ่งเดินยิ่งดูยิ่งอยากอยู่ที่นี่ไปนานๆจริงๆครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาเป็นคู่การได้มาฮันนีมูนที่นี่รับรองได้เลยครับว่าจะเป็นการเติมความหวานให้กับคู่ของคุณและยังจะเป็นการสร้างความประทับใจที่ยากจะลืมเลือนอย่างแน่นอนครับ
มีพอออกจากวังมาปุ๊บก็มีเสานี่ก่อนเลยนะฮะเป็นที่ยืนของอัศวินคอยปกป้องรักษาเมืองดูแลกษัตริย์นี่ฮะ
อืม
ชื่อว่า คุณออร์แลนโด
อืม
เป็นเสาออร์แลนโดนะฮะ ถัดไปก็เป็นโบสถ์
อืม
ตรงนี้ชื่อค่อนข้างจะเพราะหน่อยชื่อบราซิอุสฮะ
บราซิล
ครับนี่ข้ามมาทักคุณออร์แลนโดแล้วก็ไปบราซิอุสเดินตามถนนจากวังนี้พุ่งไปนู่นฮะไปใกล้ๆไปทางนู้นไปดูกันฮะ
นั่นก็เหมือนพระราชวังอีกเนาะ
เป็นอีกพระราชวังหนึ่ง
ที่ทำการหรือว่าเป็นอะไร
อันนั้นเป็นโบสถ์ฮะ
โบสถ์อีกเหรอ
ชื่อเดียวกับเมืองฮะ
อ๋อ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดในการมาเที่ยว Dubrovnik นั่นก็คือการนั่งเรือดำน้ำขนาดเล็กชมความสวยงามใต้ท้องทะเลนั่นเองซึ่งจะเป็นอย่างไรตามคุณเอและคุณนิรุตพิธีกรของเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
นี่เป็นเรือที่สามารถเลือกได้2วิวฮะดูด้านบนสวยๆแบบเรือลำอื่นก็ได้นะนี่
อืมผมไม่เอา
แล้วก็ดูด้านล่างดูพื้นน้ำด้านล่างดูความสวยงามของท้องทะเลแถวนี้ที่มี2 option เลยนะฮะเป็นเรือลำสีแดง มีอยู่แค่ลำเดียวนะตรงนี้
หลังจากที่เราเที่ยวภายในเมืองกันไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับจุดชมวิวที่ดีที่สุดของ Dubrovnik กันครับ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ตามไปดูพร้อมๆ กันเลยดีกว่าครับ
นี่เป็นวิวที่สวยที่สุดของเมืองคุณผู้ชมครับ ข้างล่างเป็น Dubrovnik ที่โอ้โห ยามอาทิตย์อัสดง คุณนิรุตชอบไม่บอกคุณผู้ชมหน่อย
ชอบมากเลยเฉพาะเมืองนี้
ต้องบอกเลยต้องให้เวลาหลาย ๆ วัน โครเอเชียเป็นเมืองที่ร่ำรวยวัฒนธรรม และก็อู้ฟู่ในเรื่องของวิวนะครับ ผู้คนน่ารักมันคือยุโรปตะวันออกนั่นแหละฮะ วันนี้ผมเอณัฐพงศ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวพา VIP คุณนิรุตศรีญาเที่ยว
ขอบคุณมากครับ
เราสองคนลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ